สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้ผมพามาทำหมูหวานแผ่นหมูเค็มหมูสวรรค์กันนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพที่หลายๆท่านขอกันเข้ามานะครับอยากนำไปทำขายสร้างอาชีพนะครับผมสูตรนี้คือรสชาติจะอร่อยลงตัวพอดีเลยนะครับอีกอย่างคือหมูเราจะทานง่ายไม่แห้งแข็งกระด้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับนี่ครับวันนี้ผมให้ทางร้านเขาสไลด์เนื้อหมูมาให้เลยนะครับผมหนาก็ประมาณสัก2มิลผมใช้เป็นส่วนของสะโพกนะครับซึ่งวันนี้ผมใช้เนื้อหมูทั้งหมดน้ำหนักอยู่ที่4กิโลกรัมผมจะแบ่งทำหมูหวาน3กิโลแล้วก็หมูเค็ม1กิโลกรัมนะครับผมส่วนเครื่องเทศเครื่องหอมของเรานะครับก็จะมีตัวยี่หร่าแล้วก็ตัวเม็ดผักชีนะครับผมไว้ทำหมูสวรรค์นะครับตัวนี้ก็จะนำไปคั่วให้ได้กลิ่นหอมนิดนึงแล้วก็นำมาโขลกพอหยาบๆนะครับแล้วก็จะมีตัวงาด้วยนะครับผมตัวนี้ทำเป็นหมูหวานนะครับส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นค่อยมาดูกันครับเดี๋ยวผมนำหมูไปล้างก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะแบ่งเป็น2สูตรเป็นสูตรหวานกับสูตรเค็มนะครับ สูตรหวานนี่ผมจะใช้หมู3กิโลกรัมนะครับผมตัวนี้ผมจะแบ่งใส่งาลูกผักชีด้วยครับอย่างละครึ่งส่วนหมูเค็มนี่ผมจะใส่เป็นลูกผักชียี่หร่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำสูตรแรกกันก่อนนะครับผมเป็นสูตรหวานนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำเปล่าไปก่อนครับน้ำหนักอยู่ที่300กรัมครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายผมใส่ไป450กรัมนะครับอันนี้หมู3กิโลกรัมนะครับผมตามด้วยน้ำตาลปี๊บ450กรัมเท่ากันกับน้ำตาลทรายนะครับตัวน้ำตาลปี๊บนี่จะทำให้หมูเราหวานแบบพอดีนะครับหวานกลมกล่อมนะครับผมจะไม่หวานแหลมจนเกินไปนะครับตัดด้วยเกลือประมาณ1ช้อนครึ่งเป็นช้อนแกงนะครับผมอันนี้เรากำลังเตรียมน้ำซอสน้ำหมักหมูเรานะครับนำมาเคี่ยวไฟละลายให้เข้ากันดีก่อนนะครับผมเวลาหมักก็จะได้เข้าเนื้อดีนะครับตามด้วยผงนัวครับผมตามใจชอบได้เลยครับ แล้วก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวอันนี้ผมใส่ไปประมาณสัก6ช้อนแกงนะครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นน้ำปลาครับผมผมจะใส่ไปประมาณสัก9ช้อน เครื่องปรุงสูตรหวาน3กิโลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดไฟคนให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับผม นี่ครับละลายเข้ากันดีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับให้เดือดประมาณนึงก็ปิดไฟได้เลยนะครับผม อย่าเพิ่งเทตัวน้ำหมักเราลงหมักนะครับผมเพราะว่าร้อนมากครับถ้าเทลงไปหมักเลยเนื้อหมูอาจจะสุกได้เลยนะครับผมปล่อยให้เย็นตัวสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเทลงไปหมักช่วงที่รอตัวนี้เย็นตัวแล้วก็ไปทำสูตรเค็มกันต่อเลยครับสูตรนี้ใช้หมู1กิโลกรัมนะครับน้ำเปล่า130กรัมครับผมซอสปรุงรสฝาเขียว3ช้อน แล้วก็เป็นน้ำปลาประมาณ4ช้อนนะครับผม สูตรนี้ก็จะคล้ายๆสูตรแรกนะครับก็จะเพิ่มเค็มขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะลดหวานลงด้วยครับตามด้วยเกลือ1ช้อนนะครับผมผงนัวตามใจชอบนะครับ ตัดเค็มด้วยน้ำตาลครับผมน้ำตาลปี๊บ90กรัมครับ แล้วก็น้ำตาลทราย90กรัมเหมือนกันครับผม สูตรที่ผมทำก็จะเค็มพอดีนะครับไม่ได้เค็มมากนะครับผมเค็มแบบกลมกล่อมนะครับถ้าใครชอบเค็มมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเกลือได้นะครับ นี่ครับก็นำมาพักให้เย็นตัวประมาณนึงก่อนนะครับค่อยนำไปหมัก น้ำหมักที่เราทำคือจะพอดีกันกับหมูเลยนะครับหมู3กิโลนะครับผมตัวนี้สูตรหวานจะค่อยทยอยใส่หรือว่าเทลงไปหมดเลยก็ได้ครับ นี่ครับเราจะคลุกเคล้าจนกว่าตัวน้ำหมักเราซึมเข้าไปในเนื้อหมูให้หมดเลยนะครับผม อันนี้ใส่ให้หมดเลยครับ จนก็จะพอดีเลยนะครับนี่ครับ ใช้เวลานวดหรือว่าคลุกเคล้าสักพักอยู่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวน้ำหมักเราจะแห้งเลยนะครับนี่ครับอันนี้ถือว่าได้แล้วครับผม ตัวสูตรหวานนี่ผมจะแบ่งใส่งาครึ่งนึงแล้วก็เม็ดผักชียี่หร่าครึ่งนึงนะครับเพราะบางทีลูกค้าบางกลุ่มก็จะไม่ทานพวกเม็ดผักชียี่หร่านะครับ จริงๆก็ต่างกันแค่กลิ่นนะครับผมบางคนก็จะชอบลูกผักชีนะครับเวลาทานก็จะหอมเครื่องเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่หร่าประมาณสักนิดหน่อยครับผมคั่วให้หอมประมาณนึงแล้วก็ค่อยนำมาโขลกนะครับตามด้วยลูกผักชีโขลกหยาบเหมือนกันครับนี่ครับประมาณนี้ ตัวลูกผักชีนี้เราสามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ หมูโลครึ่งก็ใส่ประมาณสัก4ช้อน5ช้อนได้ครับผม จริงๆที่ผมทำวันนี้ก็จะพยายามใช้เครื่องปรุงที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้งหมูหวานและก็หมูเค็มนะครับผมอาจจะปรับอัตราส่วนนิดนึงจะได้ไม่สับสนพวกเครื่องปรุงนะครับผมจะได้ใช้ตัวเดียวกันจะได้ทำตามง่ายนะครับ สูตรหวานทั้งสองก็จะได้ประมาณนี้ครับเพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้านะครับผม สูตรเค็มจริงๆก็ไม่ได้เค็มมากอย่างที่ผมว่านะครับใส่ยี่หร่าไปนิดนึงครับผม แล้วก็ลูกผักชีครับ ใส่ไปประมาณสัก3ช้อนก็พอครับผม สูตรที่ผมทำวันนี้ก็เหมือนเราแยกนะครับว่าเป็นหวานพอดีแล้วก็เค็มพอดีนะครับไม่ได้มีตัวไหนเค็มจัดหรือว่าหวานจัดจนเกินไปนะครับ สูตรของผมก็จะหมักนานนิดนึงนะครับให้พวกน้ำหมักซึมเข้าไปในเนื้อดีเลยนะครับผม วันนี้ผมทำก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้สายๆค่อยนำไปตากครับผม หมักข้ามคืนเลยนะครับหมูเราจะได้เข้าเนื้อดีแล้วก็เวลาทอดทานก็จะได้นุ่มนะครับผม แนะนำให้แช่ในถังน้ำแข็งเหมือนเดิมครับผมถ้าใครทำไม่เยอะมากก็แช่ตู้เย็นพอได้อยู่ครับ แดดค่อนข้างดีครับผมวันนี้นำหมูที่เราหมักไว้เมื่อวานมาตากนะครับตากพวกหมูพวกเนื้อนี่ต้องดูแดดด้วยนะครับผมถ้าแดดดีแดดจัดๆหน่อยนี่คือสีหมูสวยมากเลยนะครับผมถ้ามีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างสีหมูสีเนื้อเราจะออกคล้ำๆนะครับถ้าทำขายสีจะไม่ค่อยสวยนะครับ ตากให้ชิดๆกันก็ได้ครับเวลาเก็บก็จะได้เก็บง่ายนะครับจะได้ดึงออกมาเป็นแผ่นยาวเลยนะครับผม นี่ครับผมถือว่าแดดดีมากเลยนะครับผมใช้เวลาตากอยู่ที่ประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับถ้าแดดดีแดดจัดนี่ก็เนื้อหมูจะใสแบบนี้เลยนะครับมองทะลุเลยนะครับผมนี่ครับตัวนี้จะยังไม่แห้งมากนะครับไม่ต้องตากแห้งจนเกินไปนะครับผมนี่ครับดัดได้งอได้เราจะตากประมาณสัก2ชั่วโมงก็ได้ครับหรือว่าจะตากประมาณผมก็ได้ประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งนี่ครับก็ขึ้นอยู่กับแดดด้วยนะครับผม ก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ ก่อนจะนำไปทอดก็นำมาตัดก่อนนะครับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผม ถ้าเราขายโปะข้าวเหนียวก็ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้ครับหรือว่าใครจะแพ็คใส่ถุงชั่งขายก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวขอตัดให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทอดต่อเลยครับ ไฟที่ใช้ทอดผมแนะนำให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มีส่วนผสมของพวกน้ำตาลหรือว่าซอสเยอะนะครับผมถ้าไฟแรงไปนี่หมูไหม้เลยนะครับอีกอย่างคือหมูเราตากแห้งมาประมาณนึงแล้วนะครับผม ระดับไฟก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหมูแล้วก็ปริมาณน้ำมันที่เราใช้ด้วยนะครับอาจต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับคนบ่อยนิดนึงครับผม จริงๆใช้เวลาทอดไม่นานมากนะครับเราต้องสังเกตที่สีหมูด้วยนะครับผมสีเริ่มเข้มขึ้นมาหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่ครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม ไม่ต้องทอดจนสีเข้มจนเกินไปนะครับทิ้งไว้สักพักสีเขาจะเข้มขึ้นมานิดนึงอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะไหม้นะครับ นี่ครับ ทอดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับนี่สีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับผม ช้อนพวกเศษงาพวกลูกผักชีออกให้หมดเลยนะครับทอดรอบต่อไปเดี๋ยวเป็นเศษไหม้ติดนะครับผม นำลงไปทอดต่อได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเย็นนะครับผม ต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องคนบ่อยจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวลูกผักชีหรือว่างาจะหลุดนะครับ ถ้าเราไม่คนเลยส่วนที่ติดกระทะจะไหม้นะครับผม นะครับ สีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยครับผม ถ้าเราทำขายจำนวนเยอะแพ็คใส่ถุงขายออนไลน์ประมาณนี้ครับ อาจจะต้องมีเครื่องช่วยสลัดน้ำมันด้วยนะครับผม ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้เป็นตัวช่วยซับน้ำมันออกด้วยก็ได้นะครับ ตัวหมูเราจะได้เก็บไว้ได้นานแล้วก็ไม่เหม็นหืนนะครับผม อันนี้แต่ถ้าเราทำขายตอนเช้าปลูกข้าวเหนียวนะครับผม ทอดวันต่อวันวันสองวันอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันประมาณนึงก็ใช้ได้แล้วครับผม อันนี้พื้นที่ผมอยู่เขาขายกันอยู่ที่โลละประมาณ 500-700 บาทนะครับ ขีด 50-70 บาทนะครับผม ราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนของวัตถุดิบ แล้วก็สถานที่ขายของแต่ละร้านนะครับ สูตรนี้หมูสด 1 กิโลหลังทอดเสร็จก็จะได้หมูประมาณสักเกือบๆ 7 ขีดนะครับผม ทอดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เย็นตัวดีแล้วนะครับผม สีสวยหมูก็จะนิ่มทานง่ายด้วยนะครับสูตรนี้ จริงๆการตากหมูก็มีผลด้วยนะครับ ถ้าเราตากนานเกินไปแห้งเกินไปหมูอาจจะแข็งได้นะครับผม แต่ถ้าเราตากแป๊บเดียวหมูอาจจะนุ่มอยู่นะครับ แต่สีหมูอาจจะไม่สวยนะครับ จะคล้ายๆสีหมูสดเรานำมาทอดเลยครับ อันนี้จะพอดีเลยนะครับผม สีสวยด้วยครับ อันนี้จะเป็นสูตรหวานลูกผักชียี่หร่านะครับ ตัวลูกผักชีถ้าเราชอบทานเยอะสามารถใส่เพิ่มได้นะครับผม ถ้าเราไม่ชอบทานลูกผักชีก็ทานตัวใส่งาได้ครับ อันนี้เป็นสูตรเค็มนะครับ เค็มอ่อนๆ รสชาติกลมกล่อมพอดีครับตัวนี้สำหรับคนไม่ชอบหวานนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่สนใจอยากจะนำไปทำขายสร้างอาชีพ หรือว่าใครจะนำสูตรนี้ไปทำทานเองที่บ้านก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ